รถติดหล่มพี่น้องเอ้ย ตอนแรกขับมาติดอยู่หั่น ก็เลยบืนออกมาข้างนอก กำลังสิได้แล้ว ก็มาฟรีล้อนี่ครับ ไปบ่ได้เลย ล้อหน้าก็ฟรีอีก แต่ว่ามันก็บ่เลิกดอกครับ บ่เลิกดอก แต่ว่าไปบ่ได้ ล้อหลังมันฟรีแล้ว ตอนแรกก็เหยียบไอ้ อันนี้เขาเอิ้นกันฟรีครับนี่ เหยียบอยู่ เหยียบมันก็บ่ล็อก มันบ่ล็อกให้ครับ บ่ฮู้ว่าเขาเหยียบก่อนหรือว่าเหยียบคลัตช์ก่อน นี่เหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็ใส่เกียร์ ตั้งพวงมาลัยให้ตรงครับ แล้วก็เดินหน้า เฮ็ดอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ขึ้นครับ ก็เลยเซาเฮ็ด ย้านเกียร์มันพัง ย้านไอ้เฟืองมันพัง ถ้าลองเฮ็ด ถ้ามันล็อกสี่ล้อ อาจจะขึ้นได้ครับ เพราะว่ามันก็บ่เลิกปานใด นี่ แบตเตอรี่มันก็บ่ได้ มันก็อยู่สูงอยู่ครับ ก็บ่กล้าเฮ็ด เลยโทรให้เพิ่นมาดึง ให้คนอยู่เฮือนมาดึง เพิ่นสิมาบ่น้อ ลองเบิ่งครับ ขับมาดีๆ ตอนแรกขับมาดีๆ ครับ พอดีนามันเป็นเนิน ว่าสิเอาบักผานใส่ ดันลงให้มันใส่บวก บาดนี้ล้อมันก็เลย ก็รู้สึกว่ามันเป็นเบิ่มๆ มันล้มๆ ลงไป นี่ลงก็ลงเลยครับนี่ มันเกือบบุญ ล้อมันล้ม นี่ ตรงนี้รู้สึกว่ามันสิเป็นสาเก่าบ่ เห็นเพิ่นว่าเป็นสาเก่า ถ้าวินก็สิอาจจะขึ้นครับ แต่ว่าบ่กล้าวิน รถก็เอียงแหน่อยู่ เอียงเกือบ 45 องศา มันสิติดก็ติดล้อหลัง ล้อหน้ามันก็สูงๆ อยู่ ตรงนี้แก่นอยู่แหม ล้อหน้านี่แก่น ระยะทางออกมาจากบ้านก็ประมาณ 2 กิโล รถดึงเพิ่นก็สิมาดึงให้ นี่ครับ ที่แรกเป็นเนินแบบนี้แหละ นี่ครับ ว่าสิดัน ดันมันไปถมหม่องมันต่ำๆ มันลมซะ จั่งซี้ จั่งซี้ก็บ่ลม ลมมันไปลมหม่องหั้น เดี๋ยวไม้สักไว้อยู่ แถวนี้ก็แก่นดีอยู่ ครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ